Pepsi Poll Me Please Pepsi ยกพวกโหวต
ช่วงนี้ครับเป๊ปซี่ยกพวกโหวตนะครับผม
ครับ
วันนี้เนี่ยเราหยิบยกเอาของที่แบบเป็นของดีใกล้ตัวเรา
ถูกต้อง
นั่นก็คือรายการเทยเที่ยวไทย
โอ้นี่คือรายการที่ดังที่สุดนะครับของช่อง BANGCHANNEL ของเรานะครับเราภูมิใจกับรายการเทยเที่ยวไทยมาก
ถูกต้อง เพราะได้รับรางวัลมากมาย
คือได้รับรางวัลคือแล้วก็ตอนนี้สามเทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดเซเลบของเมืองไทย
ถูกต้อง
รายการนี้นะครับออกอากาศครั้งแรกในเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ กระแสตอบรับนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่ว่าจะเป็น
โอ้โหี
ชะน เกเก้งกวางทุกอย่าง
สุดยอดทุกเพศทุกวัย
ทุกคนพูดถึงเลยนะฮะ ถึงขนาดว่ายอดวิวใน
ครับ
YouTube เนี่ยเป็นล้านวิวเลย
เอาเทียบง่ายๆรายการ โอ ไอ ซี ผมเนี่ยมากสุดประมาณ สามพัน
เอออย่าง
เทยเที่ยวไทยเนี่ยล้านกว่า
อย่างเวคคลับนี่ ห้าพัน นี่ถือว่าหรูแล้ว
รถรถโรงเรียนผม เจ็ดพัน หรูแล้วเทยเที่ยวไทยล้านกว่าผมรับภูมิใจกับพี่กอล์ฟแล้วก็พี่ก๊อตจิเหลือเกิน
นะครับผม อ้าวแล้วพี่ป๋อมแป๋มอ่ะ
โอ้เขาลืมตัวผมไม่ค่อยชอบเขาครับ
เออเออเออไม่เขาไม่ได้ลืมหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรายการนี้ครับเทยเที่ยวไทย <laughs> มีหนึ่งช่วงที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรายการหรือว่าเป็น
ครับ
topic ที่ทุกคนพูดถึงกันนั่นคือช่วงพ่อค้าแซบ
ครับผม อืม โอ้ช่วงนี้ทุกครั้งแซ่บจริงนะครับทุกครั้งที่ออกรายการนะครับเขาบอกว่าพอจบรายการปุ๊บนะครับร้านบรรดาของพ่อค้าแซ่บ
แซบจริง ฮะ
ที่ได้ออกรายการเทยเที่ยวไทยนะครับจบปุ๊บจะเต็มไปด้วยแฟนๆของรายการเทยเที่ยวไทยที่ชมรายการแล้วก็รีบตามไปทานที่ร้าน
ฮะ ก็ คือก่อนหน้านี้เนี่ยร้านนี้อาจจะแบบเออมีชื่อเสียงประมาณนึง
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มีแฟนเพจก็คนคลิกไลค์ก็ประมาณร้อยสองร้อย
ร้อยกว่าคนร้อยกว่าคน
แต่พอออกทีวีปั๊บออกรายการปั๊บโอ้โหเพิ่มมาเป็นพันเป็นหมื่น
ครับ เป็นหมื่นคนก็เพราะรายการเทยเที่ยวไทยนะครับแล้วก็ทั้งหมดที่เราพูดมานะฮะถึงความฮอตของรายการเทยเที่ยวไทยเนี่ยถ้าพูดถึงพ่อค้าแซ่บเราสองคนพูดเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้น้ำได้เนื้อ
ครับผม ครับ มันไม่แซบมันไม่แซบเราก็ต้องเชิญคนที่เขาทำช่วงนี้จริงๆคนที่แซบจริงๆนะฮะมาพูดคุยในรายการของเรากับประเด็นที่สุดของพ่อค้าแซบจากเทยเที่ยวไทย
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเชิญกันเลยนะครับกับพิธีกรอันดับหนึ่งจากช่อง BANGCHANNEL เทยเที่ยวไทย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป๋อมแปม
ครับ เชิญนั่งตามความเหมาะสมเลยครับ
เชิญนั่งนะฮะ
วางไว้ตรงนั้นน่ะ
อย่างนั่งเลยนะฮะแนะนำ
แลกที่กันแลกที่กันได้ป่ะ
คุณป๋อมแปม นั่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากนั่งกับนิกกี้
นั่งนี่นั่งนี่เถอะ นั่งนี่คิดถึง
แลกกันไหมแลกกันไหม
นะฮะ
เออ
อ๋อคิดถึงคิดถึงโอ้อยู่กับพี่กอล์ฟก็ได้ดูสิดูสิ
อ่ะพี่ปอมแปม พี่ปอมแปมนั่งที่น็อตแล้วกัน
เห็นไหม นี่แหละสาเหตุโอ้ไม่ได้คุณบอกไปครับคุณนั่งตรงนี้ดีกว่านะฮะ
เออ
ทำไมทำไม
นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ชอบเขาไง
ทำไมทำไมฮะ
เขาไม่เคยกอดผมเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เขากอดแต่พี่เห็นไหม
ทำไมเหรอแกเป็นเด็กไม่ไม่ได้รับความอบอุ่นเหรอ
อ่าพี่พี่พี่กอด
ใช่
อ้าวกอด
นิกกี้ก็ได้
เออ
ที่บ้านเขารักเมามากกว่าแกใช่ไหม
ไว้
ใช่รักเมามากกว่า
ถึงจะต้องมาหาความอบอุ่นจากที่ทำงานอย่างเงี้ย
จากนอกบ้าน
ใช่รักเมามากกว่า
นะฮะอันนี้คือสามเทยนะฮะจากเทยเที่ยวไทยพี่ป๋อมแปมพี่ก๊อตจิแล้วก็พี่ก๊อฟนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ผม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก่
ครับ
สวัสดี
อนอื่น
ฮะ
ค่ะ
ถามเทยเที่ยวไทยหน่อยพูดถึงกระแสตอบรับ
ค่ะ
ของช่วงพ่อค้าแซ่บหน่อย
อืม
กระแสตอบรับดีขนาดไหนครับพี่
ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเอ่อชี้เป็นชี้ตายของรายการนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลายครั้งที่เราเอ่อเล่นตลกอะค่ะแบบแทบจะฉี่
ครับ
ครับ
โชว์ในรายการแล้วเลยค่ะคือตลกมาก
หรือไปเที่ยวที่แปลกมาก
เออแต่ว่า
อ่ะ
สมบุกสมบัน
พ่อค้าแบบประมาณหนึ่งเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เทปนั้นจะเป็นเทปที่ไม่ดี
อ่า
ไม่ดี
ในสายตาคุณผู้ชมไปเลย
แสดงว่าหมายความว่าวิวของเราอาจจะสูงหรือว่าไม่สูง
ก็
เออ
เกี่ยวกับพ่อค้าแซ่บด้วย
จะอาจจะ ใช่
ด้วย
ด้วย
อาจจะสูงแต่
ด้วย
dislike จะเยอะนิดนึง
อ่
อ่
อ่า
ทั้งที่แบบ
า
า
ว่าส่วนอื่นของรายการนั้นแบบลงตัวมาก
ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือว่าบางบางเทปถ้าเกิดว่าเรานอนอยู่เฉยๆเลยไม่ได้
แต่ว่าแบบเออ
ครับ
พูดอะไรเลยแต่ว่าพ่อค้าแซ่บหล่อมาก
แซ่บหล่อมาก
อ่า
เขาจะบอกว่าเทปนี้สนุกเหลือเก
สนุกมากดี
เอ้า
ิน
เอาเหรอ
มาก
จริงๆ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับพวกพี่ก็ได้
เออ
คนเล็งไปที่พ่อค้าหมด
อย่างนั้นเราเปลี่ยนช่วงทั้งหมดรายการเป็นพ่อค้า
อะไรอย่างงี้
เออเป็นรายการ
แซ่บอย่างเดียวเลยไหมพี่พันหนึ่งสองและสาม
เป็นรายการพ่อค้าแซ่บแล้วก็ช่วงเทยเที่ยวไทยดีไหม
เออว่าว่าจะคิดมาเหมือนกัน
เออ
แต่แต่ว่าจะดูบ้าผู้ชายไปนิด
<laughs>
ใช่
นึง
อ๋อ
เออ
แค่นี้ก็พอสมควรแล้วแหละผมว่า
อ่าถามนิดนึงเกี่ยวกับพ่อค้าแซ่บ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
พ่อค้าจริงๆมีเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยเราไป
ครับ
ค่ะ
ตามหาพ่อค้าเหล่านี้มาจากไหนพี่
อืม
อืม
ค่ะเออถ้าช่วงแรกๆนะคะเออก็จะเป็น
ยอมรับว่า
ยอมรับว่าเป็นพ่อค้าในสต็อกของของดิฉัน
ที่
อ๋อ
เอง
เจอเจอมา
ที่ที่พ่อค้าในสต็อกต้องอธิบายก่อนว่ายังไงเคยไปกินอาหารร้านเขาหรือว่าอะไร
เคยไปกินอาหารร้านเขาเคยไปกินเขา
เออเคยไปอุดหนุน
อ๋อกินเขาด้วยเห
ไม่ใช่
ไปกินไปกิน
รอ
สินค้าสินค้าซื้อ
อาหารร้านเขา
เออ
เออหรือ
อ่
สินค้า
ไปซื้อสินค้าอะไรเงี้ยแล้ว
า
ค่ะ
พบว่าอุ้ยแต่คนนี้ใช้ได้จนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่
ใช่
แล้วเราก็มักจะวนเวียนไปบ่อยๆถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารที่เราไม่ได้ชอบมาก
า
ครับ
อ่
ก็ตาม
แต่ไปเพ่อพ่อค้า
า
เพราะพ่อค้าเราก็จะได้ไปมีแบบปฏิสันถารนะครับแบบว่ามีการพูดคุยอีอาร์อแออะไรอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ยเออ
แค่ได้สั่งออเดอร์กับพ่อค้าหน้าตาหล่อก็รู้สึกเป็นสุขใจแล
มีความสุขแล้ว
้
อาหารมันยังไงก็รสชาติอร่อย
วใช่
อ่
ใช่
แล้ว
า
เออ
ปัจจุบันล่ะพี่แบม
อันนั้นเป็นช่วงแรกๆหลังๆเนี่ยช่วงเนี้ยเราจะมีสายสืบจากทางบ้านที่เขาดูรายการเรา
ทำไม ใช
เห
แล้ว
่
รอ
เออ
ก็แบบช่วยเราหาช่วยเรามองช่วย
อ๋อ
เออ
เราเป็นแมวมองแล้ว
ดีนะดี
คือเราเราฝาก
ก็ส่งมา
เราเราบอกไปในรายการว่าแบบใครใครมีพฤติกรรมแบบเราอะไรอย่าง
อ่า
ครับใครอ้อล้อแบบ
เงี้ยแบบ เออ
อ่
พี่
ก็ให้แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ย
า
เออ
ฮะ
โอ้โหแบบมืดฟ้ามัวดินมาก
ล้นหลามไหม
ใช่
เออ
ส่งมาแน่นเลย
เยอะ
จริงๆค่ะ
ซึ่งพบว่าเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ครับ
เออแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นการดันกันเองระหว่างครอบครัวหรือเปล่าอะไร
แต่
อ่ามีส่วนมีส่วนเพราะว่า
อย่างนี้ใช่
เออมีสิทธินะ
กำลัง กำลังจะถามเหมือนกันเพราะว่าบางทีส่งมาเนี่ยเออดูรูปอาจจะแซบ
เออ อ่า
ครับ
แต่พอไปถึงมันไม่แซบ
เออ
อ่า
เออแล้ว
อืม
บางทีเดินไปร้านข้างๆเออแซบกว่า
เธอ
เออ
อย่างนี้ทำไงอ่ะ
เคยไหมเคยไหม
บางที
หรือ
เคยไหม
แบบ
บางทีนะในรูปยังไม่แซบเลยเธอดูเป็นการหมายส่วนตัวมาก
เออ บางบาง
อ่า
ใช่
ว่าฉันหลอกของฉันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือบางคนเงี้ยถ่ายด้านข้างมาเงี้ยหล่อมากเลยอ่ะ
อ่า
ฮะ
ไปดูตัวจริงอะเออก็มีหน้าอยู่ข้างเดียว
ตรงๆไม่ได้
หน้าอีกข้างไปไหนอะลบ
ตาไม่มีนะตาตาตามีอยู่แค่เนี้ย
ใช่เรื่องแบบนี้ได้ฉันจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บ้าไม่ใช่ปลาตาเดียว
อ่าเชิญครับพี่
อ่าอ่าอ่า
จะมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เราจะรู้สึกหวาดกลัวมากถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายพ่อค้าสดๆเช่นเราไม่ได้ข้อมูลมาก่อนแต่มีคนบอกว่าอุ๊ยตรงนั้นดีตรงนี้ดีเวลาเราออกต่างจังหวัด
กรณ์ฮะ ครับ ฮะ
เวลาก็จะกองเราก็จะไปกันเป็นรถตู้ถูกไหม
ใช่
ครับ
แล้วก็ขับรถตู้ไปจอดหน้าร้านเขาอ่ะเสร็จแล้วเราก็แอบเราก็แอบเราก็แอบมองจากรถตู้ก่อนมันก็ไม่
อ่า
เออ
เห็นมันก็ไม่เห็นแล้วก็แกแกแกเปิดประตูแง่อย่า
อ่า
ดีไหมดี
เปิดอย่าเปิดอย่า
เห
ไหม
เปิดระวังระวังระ
รอ อะไร
อ๋อ
เราหนีไปเลย
เหรอพวกคันนี้เหรอ
ใช่ใช่บางครั้งแบบ
ไม่ได้ว่าใครเราเนี่ยหนี
เราหนีทำไมไม่ work ใช่ไหม
เราหนี
ลักษณะเหมือนรุ่นพี่เออรุ่นน้องกินรุ่นพี่อ่ะนึกออกไหมอยู่ที่โรงเรียน
เออบางคนอ่ะ
อ่า
อ่ะเฮ้ยพี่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 มาแล้วหนี
ไม่ไม่ใช่
อะไรอย่าง
เออ
แต่นั้นเราเราเราหนีเพราะว่าเราอายแต่นี้หนีเพราะแบบไว้ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้หลอกไม่ได้มึงหลอกลวงใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้หลอกลวง
หลอกลวงหลอกลวง
ตอนเออถ้าไปต่างจังหวัดมันจะไม่มีรูป
มันจะไม่มี
อ๋
ครับ
เราจะไม่เห็นรูปแค่เดินเดินสวน
อ
อ๋อ
มีแค่คำบอก
กันตามตลาดอะไร
อ่
เล่าที่บอก
อย่างเงี้ยอ่า
า
ต่อกันมาว่า
อ่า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 
ใช่น้องก็จะบอกว่าอืมเออ
พี่ไปที่นี่สิคะอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่พ่อค้าร้านนู้นในตลาดอ่ะพี่หลอกมา
เออ
ก็เลยต้องไปแอบดู
เออ
ก อ่าเราก็ไปแอบดู
ก่อน
แล้วเรา
ก่อน
อ่า
ก็จะมีแบบลักษณะเหมือนคนโรคจิตมากแบบเวลาเรา
ใช่
นะ
อ่า
ไปแบบสมมติได้เป็นหน้าร้านใช่ไหมเราก็จะแบบ
ไปแล้วต้องมองมองอ่า อ่า
อ่าอ่า
โอเค
เออ
อ่า
อ่าอ่า
เออลักษณะเหมือน
อ่าอ่า
มองดูว่าแซ่บไหมแซ่บไหมอ่าโอเคอ่ารอด
หาของอยู่แล้วคนคนโทรศัพท์
เออเออรอดใช่
รอดมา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 
เออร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 อ
สงสัยรับไปบางครั้งมี
อ่า นะ
เออ
การมีการแบบนี้ด้วยบอกว่าเออลงไปดูก่อนละกันถ้าไม่หลอกก็กินข้าวปกติก็แล้วกัน
เออ
เออประจำก็เหมือน feel เดียวกัน feel เหมือนนัดหญิงจากอินสตาแกรมมาเจอตัวจริงประมาณ
ใช่
อะไรอย่าง
นั้นแหละ
ใช่ใช่
นั้น
ประมาณนั้น
ใช่
เออใช
ประมาณนั้น่
บางทีเจอโหนกหน้าใหญ่กว่าบัวขาวอีก
ใช่
นะครับ
อะไรก็
เอ๊ะ
นะฮะ
ตกใจ
ฉันหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
เอออุ้ย
นะ
เพื่อนกระทบเพื่อนดิฉันหรือเปล่าคะ
เออใช่เออเออเออ
โทษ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 นะพี่ผมลืมผมลืมเพื่อนพี่เป๊กเพื่อนพี่เป๊ก
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่คอสุดสุดสุดเลยสุดเลยนะครับ
เพื่อนร่วม
ชิงสุฤทธิ์
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขอแนะนำก่อนนะฮะกับ
ครับผม
ค่ะ
เป๊ปซี่ยกพวกโหวตนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ประเด็นโพลของเรานะฮะที่สุดของพ่อค้าแซ่บจากรายการเทยเที่ยวไทย
อ่าแต่ละคนต้องมีพ่อค้าแซ่บประจำใจของตัวเอง
ใช่
ครับ
เริ่มต้นจากใครก่อนครับ
อ่าเริ่มเยอะ
ได้
อ่าพูดรวมก่อนแล้วกัน
นะครับอ่ารวมๆก่อนนะครับคนแรกนะฮะ พี เอส หนึ่ง
ค่ะ
นี่คือคุณต๋องนะครับจากร้านอ่านว่าอะไรฮะผมอ่านไม่ออกฮะ
อ่า
ริสเตรโต้
ริสเรตโต
Ristretto นะครับคนแรกนะครับ
ตัว R จะต้องแบบ
นี่
ในคอ
ริส
respect
เรสโต
Ristretto นะครับนี่คือ
อ่า
on air เทปที่สี่
อ่า
ของเทยเที่ยวไทย
ที่เชียงใหม่
ครับผมอ่ามาที่
ครับผม
พี เอส สอง กันบ้างนั่นก็คือคุณนิกจากร้านดาเคบี้
ฮักกะบี้
ครับผม
ครับผมที่ป๋อมแป๋มแนะนำมาร้านนี้
ใช่สยามสแควร์ ถูกต้องค่ะ
ครับ
ออกอากาศตอนเทปที่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับนี่คือคนที่สองนะครับแล้วก็พี
ค่ะเออประมาณนั้นค่ะ
เอส สาม นะครับคนที่สามคนนี้เห็นรูปก็แซ่บแล้ว
อ่า
นะฮะคุณป๋องนะครับจากร้านข้าวมันไก่สาธุประดิษฐ์ยี่สิบห้า
ค่ะ อ่
อ่า
ค่ะ
า
ถูกต้อง
เอาเอาล่ะมาต่อเออมาเริ่มกันที่
มา
พี เอส หนึ่ง ของเรา
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ร้านนี้เนี่ยเห็นบอกว่าพี่ก๊อตจิไปเจอมาใช่
นะครับ
ไม่ไม่
ไหมใช่ไหม
อ๋อพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อ
พี่กอฟก็ไม่
ก๊อฟ
ฟเหรอ
ได้เจอคนเจอฉัน
ชื่นชม ฉัน
อ้าวเหรออ่ายังไงยังไง
ได้อย่างนั้นขายของหน่อยคนที่หนึ่งเขาแซ่บยังไง
ตอนนั้นเนี่ยเออ
ครับ
แมตช์นั้นเนี่ยแบบไปทำงานที่เชียงใหม่
ครับ
เออแล้วก็มีน้องๆเชียงใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาแบบเข้ามาอวยผู้ชายให้ให้เราให้แบบแบบแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แนะนำว่ามีร้านกาแฟร้านหนึ่ง
อืม อ่า
ครับ
ครับ
เพิ่งเปิดได้ใหม่ๆเลยใช่ใช่
อ่านี่ข้างหลังข้างหลังมาแล้วเอ้ยหล่อนะหล่อนะ
ใช่
หน้าตาเหมือนเกาหลีเหมือนกันนะ
คนนี้เหรอ
เออ
ใช่
แซ่
แล้วบอก
อ๋อ
บนะ
ว่าที่สำคัญคือความสามารถในการทำกาแฟของเขาเนี่ยแบบได้รางวัลระดับโลกมาแล้วแล้วมีแบบกิมมิคที่เขาจะมาทำกาแฟให้แบบที่โต๊ะเลย
อ๋อ
ฮะ
สั่งได้
เออมาแบบ
อ๋อ
ว่าอยากได้ลายอะไรอะไรเงี้ยพอทำให้ได้
เออ ใช่เราก็ไปดูแต่แล้วเราเห็นหน้าเฉยๆเราก็อุ้ยตายแล้วหน้าตาเกาหลีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอะไร
ครับ
ฮะ
อย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงเขา take care รายการเทยเที่ยวไทยดีไหมฮะ
ดีมาก
โอ้โห เรียกว่าเขาไปสัมภาษณ์เขาเนี่ย
ครับ
คุยแบบ ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงเลยอะ
สามชั่วโมงวันนั้นวันนั้นคุยสามชั่วโมงแล้วออกอากาศจริงเท่าไหร่
ออกอากาศจริง
สิบนาที
ฮะ
สิบนาที
สิบนาที
แล้วที่คุณแบบสามชั่วโมงอ่ะ
ครับ
อีพ่อค้าพูดคนเดียวเลย
พูดเก่งมากใช่ไหม
คือพูดเก่งด้วยเหรอ
เพื่อการันตีว่าพ่อค้าพูดเก่งเดี๋ยววันนี้เราจะโฟนอินนะครับหาคุณต๋องหน่อยนะครับสวัสดี
อ่า
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับคุณต๋อง
ครับสวัสดีครับ
อ่ารู้จัก
คุณ
อ่า
คุยกันเลย
ตอง
สวัสดีค่
คุยกันเลย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีจ้าเมาหรือยังจ้า
ครับ
โอ้
ไอ
อาญาค่ะ
ย แหมทุ่มกว่าจะเมาแล้วเหรอพี่แปม
ครับ มาแล้วครับ
คุณต๋องสบายดีนะฮะ
อ่า
ครับสวัสดีครับอยู่ครับ
อ่า
คุณต๋องครับ
คุณต๋องครับถามนิดนึงครับนาทีแรกเลยที่คุณพี่ทั้งสามคนนี้เนี่ยเขาบุกไปที่ร้าน
ค่ะ
อ่า
จะถ่ายช่วงพ่อค้าแซบเนี่ยตกใจไหมฮะ
ตกใจไหมฮะ
เอ่อตกใจมากเลยครับ
ครับ
ครับ
ตกใจหรือรังเกียจมันต้องแยกกันนะฮะ
ตกตก ตกใจเพราะอะไรครับคุณต๋อง
ครับ เหมือนพี่เขาจีจะสะดุดประตูล้มหรืออะไรสักอย่างครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนช่วยบอกหน่อยใครเดินเข้าร้านแล้วสะดุดประตูล้ม
คืออะไร
ใช้
ที่
ใช้
ล้มเหนื่อยมาก
คอจีเลย
ก็ใช้วิธีไว้ใช้วิธีแอบดูไงอย่างที่
เออ
อ๋อ
บอกไงก็ไปแอบแอบดู
เขาแอบไปเลย
กลัวประตูจะพังนะครับ
ที่กระจกก่อน เป็นเพราะร้านเธอนั่นแหละทำประตูไม่ดีต่องฉันบอกให้
เออ
โอ้ย
เออ
รีบไปแอบดูเนี่ยยังไปโทษเขาอีกนะครับคุณต๋องครับแล้วหลังจากที่เทปเรานะครับพ่อค้าแซ่บออกอากาศไป
อืม
feedback ของร้านดีขึ้นไหมครับ
อ๋อดีดีขึ้นดีดีดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
พอวันรุ่งขึ้นก็ปิดเลยครับร้าน
อ๋อเหรอ
เอ้า ใช่เหรอปิดเพราะอะไรอ่ะปิดเพราะอะไร
ครับ
คือขายดีมากจนแบบไม่มีของ
กาแฟหมดครับครับ
กาแฟหมด
กาแฟหมด
โหกาแฟหมด
ขายดีกาแฟ
อ๋อ
โหรายการพี่ช่วยส่งเสริมอาชีพของคนเยอะเลยนะเนี่ย
หมด
อ๋อ
เออ
มีบุญมีบุญ
ไข่ไข่ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนั้นที่
เอ่อสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มีรายละเอียด สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้
ฉันบอกอะไรก็คนนี้ไม่ไม่ควรเอามาเลยอ่ะ
นะฮะ ครับผมเอาอย่างนี้
พูดเก่งพูดเก่งมาก
ครับ
คือแน่นอนว่าขายของดีเนี่ยเราเข้าใจได้
อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
แล้วแฟนคลับที่แบบเป็นแฟนคลับของพี่พี่ๆทั้งสามคนตรงนี้เนี่ยเขาตามไปร้านบ้างไหมฮะแบบมาแปลกๆอะไร
มีไหมมีไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
มีมีเหมือนกันครับเขาชอบบอกว่ามาตามรอยครับตามรอยกระ
มาทำอะไร
ตามรอย
เทยหัวร้านแล้วก็รถกระเทยสามคนครับ
เออเจ๋งว่ะแล้วมีตามรอยเทยเที่ยวไทยด้วย
เออ
นะพี่แล้วถามหน่อย
อ่าครับ
ถามหน่อยนะว่าหลังจาก
ค่ะ
ครับ
ที่เทยเที่ยวไทยได้ไปถ่ายแล้วนะครับหลังจากนั้นในสามเทยมีใครแอบไปหาพี่ที่ร้านคนเดียวหรือเปล่าครับ
ครับผม
มีไหม
อ่ามีครับมี
เฮ้ย
เออ
ใครใครแอบไปหาพี่
กลางเดี๋ยวเดี๋ยวกลางวันหรือกลางคืนฮะกลางวันหรือกลางคืนฮะ
อ่า <laughs> มากลางวัน
อืม
พบค่ำครับมาตอนพบค่ำ
ทำข้าม
พบค่ำ
ครับครับพี่
ทำข้ามตอน
พบค่ำ
ช่วยช่วยบอกหน่อยไปคนเดียวไปค่ำๆคือใคร
นี่
ไปตากผ้าอ้อมไงไปตากผ้าอ้อม
พวกฉันไม่ใช่สัตว์หากินกลางคืน
เป็นผีเหรอ
คือใครคือใคร
ไปตอนโพลเพลย์
ป๋อมแปม
ใคร
ครับผมแต่งครับ
พี่ป๋
เออ
ผมแต่งครับ
อมแปมฮะ
ป๋อมแปมทำไมอ่ะพี่
พี่ไปทำอะไรตอนพบค่ำ
ครับ
ไปหาเขาเหรอ
ที่นั่นฮะ
จะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ต้องตลกมันไม่ตลกขนาดนั้นมันจะมีอยู่ช่วงที่แบบเราไปทำงานเชียงใหม่บ่อยๆ
คันเหรอ ฮะ อ่
อ่า
เออแล้วแบบเราไปคนเดียวบางทีเราก็ไม่ไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ย
า อ่า
เอาก็ไปนั่งร้านต่องแล้วกันเพราะมันนั่งได้นาน
เออแล้วครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าแต่ว่าไปไปถึงเอ่อถึงต่องจะขายกาแฟก็ตามแต่ต่องมันจะชวนไปเที่ยววอร์มอัพ
เหรอ
เอ อ
คุณต๋องคุณต๋องคุณ
โอ้โห
มันเป็นโอท็อปไงมันเป็นโอท็อป
ต๋องถามหน่อย คุณต๋องหลังจากที่ไปเที่ยวกับคุณป๋อมแปมตอนเขาเมาเขาเคยลวนลามคุณไหมครับ
ไว้
เคยไหมฮะเคยลวนลามคุณไหมฮะ
ไม่เคยไม่เคย
ยังไม่เคยนะ
อ๋อไม่เคยไม่เคยไม่
ขอให้ไปคราวหน้าแล้วกันลวนลาม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่องก็เมาด้วยเหมือนกัน
อ่า
<laughs> ต่างคนต่างลวนลามเอาอย่างนี้ครับพี่ต๋องครับ ฝากบอกอะไรไปถึงพี่กอล์ฟหน่อยที่เขาเนี่ยเป็นคนแนะนำร้านนี้ให้เป็นแคนดิเดตของอาพ่อค้าแซ่บครับ
ครับ
สุดยอดพ่อค้าแซ่บ
โอ้ก็ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ถ้าขึ้นมาเชียงใหม่รอบหน้าขอกอดทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็ประเด็นของเขา
อ่า
ฉันไปตั้งหลายรอบไม่เห็นมาขออย่างนี้มั้งเลย
นะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาก่อนพี่ก๊อฟนะครับคุณต๋องครับเดี๋ยวให้คุณต๋องช่วย
อ๋อ
อ่ะฝากร้านหน่อยสอง
ฝากร้านหน่อยแล้วก็ฝากแฟนๆมาบทคุณต๋องหน่อย
อ่า
อ๋อครับก็ขอบคุณพี่ๆสามคนมากๆเลยครับโดยเฉพาะเอ่อพี่ก๊อฟนะครับที่เลือกมาเป็น หนึ่งในพ่อค้าแซ่บครั้งนี้ครับแล้วก็อาริสโต้ครับปากทางซอยสามถนนนิมมานเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ถ้าว่างๆก็ลองแวะกันเข้ามาได้ครับแต่ว่าอาจจะช้าเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ เออตอบคนจะบอกตอบคน
เอ่อตอนนี้ลูกค้าก็รออยู่ข้างล่างครับแต่โทรศัพท์
เออ
อ๋อ
ก่อนครับ
ดีดีดีชอบตรงดี
พูดเก่ง คือจะบอกว่ารีบวางสายผมเถอะลูกค้ารออยู่
เออ ไม่ตอบคนจะบอกตอบคนจะบอกคุณผู้ชมไปด้วยว่าแบบเออถ้าเราจะไปกินกาแฟตอนเออบ่ายสามโมงให้ไปถึงร้านบ่ายโมง
ครับ ไปสั่งก่อน
ใช่ไปสั่งก่อนแล้วก็นั่งรอแบบอ่าน
พอร้องรอ
magazine หรือ
ทำช้าเหรอฮะ
โหลดซีรีส์มาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เอาอ้อยอิ่งมาแต่อ้อยอิ่ง
ครับ
มัวแต่โม้อยู่นะครับคุณต๋องยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
อ๋ออีก
ครับขอบคุณมากๆ
สวัสดี
ขายดีๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับนะครับนั่นคือคนัแรกของเรานะครับ
สวัสดีคร บ
พี เอส หนึ่ง นะฮะคุณต๋องนะครับการันตีโดยคุณกอล์ฟเทยเที่ยวไทย
ครับผมมาต่อที่
อ๋อ
พี เอส สอง กันดีกว่า แคนดิเดตคนที่สองของเราร้านนี้เนี่ยคนที่แนะนำก็คือพี่ป๋อมแป๋ม
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือคุณนิกจากร้านดักเคอร์บี้นะครับผม
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
พ่อค้าแซ่บของเรายังไงฮะ
นะครับ คือจริงๆร้านนี้เนี่ยเขามีความแบบคืออาหารเขาก็เด่นนะเพราะว่าเป็นแบบเป็นทาโคบี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นอาหารจานผัดอ่ะ
เอ่อ
ครับ
ซึ่งพ่อค้าเออของเกาหลีเขาจะมาผัดที่โต๊ะซึ่ง
ของเกาหลี
ครับ
เป็นเจ้าแรกในประเทศ
อ่า
ครับ
เออแล้วที่สำคัญคือเจ้าของร้านนี้เขา tag team กันมาสาม
เอามีสาม
อ๋อเห
คนคุณ
คนแล้วทำไมถึงเลือกคุณนิกอ่ะ
รอ
อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อ่าโอ
อ่า
เออสามคนนะเป๊ะหมดเลยนะแต่ว่าคนแรกเนี่ยคนโตเนี่ยเขามีแฟนแล้ว
เค ครับ อืม อ๋อมีแฟนแล้วตัดไป
อ๋อ
เป็นเป็นหุ้นส่วนในร้านเออ
สิ เป็นมารหัวใจตัดไปสิ
ใช่ก็เหลืออยู่สองคนเนี่ยคือเนี่ยนี้กับอีกคนนึง
อ่า
ครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยหมายอีกคนนึงมากกว่า
เอา
อ่าอ่า
ตอนนี้ออกไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว
อ่า
โอ้ยรวยแล้วสิ
เออก็เลยจะต้องจำเป็นต้องเป็นคนนี้
เฮ้ยอีกคนนึงก็หล่ออีกคนนึงก็หล่อนะ
ตกกระไดพลอยโจร
อ่
ใช่
อีกคนนึงก็หล่อ
า
ใช่ฉันหมายคนนี้ฉันแบบ
สเปคพี่แปมเลยคนนี้ผมดูออกเลยทุกทุกคนที่พี่แปมไปใช้บริการอย่างนี้ตลอด
มาทางนี้เลย
ใช้บริการอะไร
ใช้บริการอะไร
บริการอะไร
เมื่อก่อนเขาเล่าให้ผมฟังเอารูปไปดูหน้าตาทรงนี้ตลอด
เอ้ ย
ตรงนี้ตลอดอ่ะเดี๋ยว phone in หน่อย phone in หน่อย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นทั้งหมดดีกว่าเรามา
ตัดผมตัดผม
ถามคุณนิกดีกว่าว่า
phone in หน่อย
ใช่ใช่
จริงๆแล้วประเด็นในความจริงเนี่ยมันคืออะไรสวัสดีคุณนิกครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับคุณนิกครับคุณนิกทำไมวันนี้คุณนิกไม่ยอมมาเข้ารายการเราล่ะครับเพราะอะไรอ่ะ
เออว่าติดติดอยู่ไปต่างจังหวัดครับ
อ๋อ
อ๋อต่างจังหวัดต่างจังหวัด
จริงๆแล้วกลัวพี่แปมนะฮะ
ไปต่างจังหวัดนนทบุรีนี่เองกลับมาก็ทัน
แหม่นั่นก็
<laughs>
นี่เดี๋ยวกลับมา
ใกล้ไปนั่นก็ใกล้
เออ
ครับผมถามพี่นิกครับหลังจากที่ออกเทยเที่ยวไทยไปแล้วช่วงพ่อค้าแซ่บ
ไป
feedback ร้านเราเป็นไงฮะ
อืมก็ ดีดีก็ก็จากตอนแรกที่กลุ่มลูกค้าเราก็คือจะเป็นแบบเพศหญิงหรืออะไรเป็นหลักพอได้ออกไปก็ได้ครบทุกเพศทุกวัยขึ้นนะครับ
อ๋อ
เออนะไปกินไปกินตามรอยทททไง
ใช่ไม่
ขยายตลาดขยายตลาด
ใช่มาทุกเพศทุกวัยไม่แต่ทอมก็ไปก็
ยี่
ไปทุก
เออ
รับแก้ทอมให้ด้วย
เพศ ไปกันทุกเพศนะครับผมแล้วถามหน่อยว่าหลังจากที่แฟนๆนะครับของรายการเทยเที่ยวไทยนะครับไปเนี่ยมีใครนะฮะไปทำกรณีแปลกๆที่ร้านของคุณบ้างไหมครับ
พฤติกรรมแบบอ่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบขอถ่ายรูปอะไรพวกนี้มาก่อนไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแปลกๆมากมายครับ
อ๋อเขาจำเราได้ออกเทยเที่ยวไทยก็เลยมาขอถ่าย
อืม มากสุดแล้วขอถ่ายรูป
อ๋อใช่
รูป
เนี่ย
แต่บางทีก็มีแบบทักไม่ได้อยู่ที่ร้านอยู่ข้างนอกก็มีอ้าวพี่นิกพี่นิกพี่นิกก็งงไป
อ๋อ
รู้จักกันได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ดีดีดังเลยอ่ะแฟน
อ๋อ
feedback ดีมากนะ
คลับผ่านไปแล้วแล้วถ้าสามคนนี้แหละฮะมีคนที่แอบไปนอกรอบไหมฮะแอบไปตามพบค่ำหรือว่าตอนกลางวันอะไรแบบนี้มีไหมฮะ
ไปไหมไปไหม
อ่าส่วนใหญ่ก็คือมีมาทานตอนกลางวันบ้างแต่ก็ไม่ได้แอบกันมาครับมากันโดดๆเลยครับ
หมายถึงสามคนนี้นะฮะสามคนนี้นะฮะ
ใครไปใครไป สามคนนี้มีใครกลับไปหาคุณบ่อยสุดครับ
อืมก็อยากก็มาพร้อมๆกันครับที่ป๋อมแป๋มที่เขาจิอะไรพวกนี้มาพร้อมๆกันครับ
พี่แปมพี่เอาทุกงานเลยนะ
อ่ะอย่างนั้นถามพี่แปมพี่แปมไปจริงไหมฮะ
อ๋อจริงค่ะ
ครับ
ก็มีหลายรอบเพราะว่า
เออ
ต้องกลับไปถ่ายงานอีกไปเช็ค
ใช่
อ๋อ
มันอยู่
feedback
โอ
สยาม
ไปถ่ายงาน
เคโอเค
มันอยู่ตรงสยามสแคว
อะไรอย่างงี้
ขอใกล้
ร์
อ๋อใกล้
ใช่หลายครั้งที่เรามีความจำเป็นจะเออต้องไปจุฬาอย่างนี้
ๆสามคนก็เป็นเด็กจุฬา
อืม
เช็ค
เออ
เข้าไป
ของเช็คของ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับคุณนี่ครับคุณนี่ครับวันนี้พี่ป๋อม
ครับผม
ครับ
แปมนะฮะเป็นคนเสนอคุณนะครับเข้าชิงในแคนดิเดตของเราอยากบอกอะไรกับ
ใช่
อืม
คุณป๋อมแปมไหมครับ
ก็ผมขอบคุณพี่ป๋อมแป๋มมากครับแล้วก็จริงขอบคุณตั้งแต่มาถ่ายรายการแล้วแล้วก็ขอบคุณที่แนะนำอีกทีหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ
ค่
อ่
ครับผม
ะ
า
อ่าสุดท้ายครับพี่นิกครับร้านอยู่ไหนอะไรยังไงฝากหน่อยฮะ
ครับ
อ่าได้คือตอนนี้ร้านมีสองสาขานะครับสาขาแรกก็คืออยู่สยามสแควร์ติดถนนอังรีดูนังนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
อีกสาขาหนึ่งอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นหนึ่งครับ
ครับ
อ่า
นะครับผมอ่ะยังไงขอให้ร้านขายดีๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีคัรับ
ขอบคุณคร บนะครับใครชอบคุณนิกนะครับนำเสนอโดยคุณป๋อมแปมนะครับก็โหวต
ครับ
พี เอส สอง โหวตกันได้
ครับ
คนนี้เขาเป็นอดีตนักรักบี้ด้วยนะ
อ่า
คนไหน
อ่า
เนี่ย
นิกคุณนิก
คุณนิกเหรอ
เออ
รักบี้จุฬาบ้างหรือว่า
แต่เขาเขาหล่อทุกคนเลยนะ
ไม่ไม่ไม่โรงเรียน
วชิรวุฒิ
เออ
โอ
เหรอโหหล่อ้เนียนกันทุกคนเลยนะ
ข่าวแบบข่าวเกาหลีล่ำแข็งแน่นอะไรเงี้ย
เหรอ
เออ
อืม
แต่ว่าคุณป๋อมแปมครับผ่านไปแล้วสองคน
ค่ะ
ฮะ
มาถึงอีกหนึ่งคนคนนี้นำเสนอโดยพี่ก๊อตจิ
ค่ะ อ่
ครับ
ค่ะ
า
คุณป๋อง
ค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกคนนี้ฮะ
ก็คือประทับใจตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มค้นหาเขาแล้ว
ครับ
ฮะ
อ่าใช่เริ่มค้นหาคือตอนแรกๆอ่ะจะมีคนมาโพสต์รูปเขาใน
เริ่มค้นหาคือ
Facebook ของพี่ป๋อมแปม
เออ
ครับ
ครับ
ค่ะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อ่า
แล้วแล้ว news feed มันก็ถูกถูกเลือนหายไปอ่ะคนจนมันหายไปอ่ะ
ใช่ อ่า
อ่าหายไปแล้วแล้วกลับมาได้
อ่า
เออแต่คราวนี้แบบอยากไปถ่ายมากอ่ะ
ไงฮะ
อืม
ก็เลยเข้าไปแบบตั้งไปโพสต์ใน
เออ
status ตัวเองว่าเนี่ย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 คือแบบมันมีคนแนะนำพ่อค้าคนหนึ่งมา
ครับ
ฮะ
จำได้แค่ว่าขายข้าวมันไก่แกอยู่แถวสาธุประดิษฐ์
โอ
อ่า
้
เออแบบ ใครเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฝากมาบอกหน่อย
แล้วพอขึ้นแล้วมีคนมาบอกไหม
โอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่
บอกว่าไปให้ได้นะถ่ายรูปให้ไม่ไม่ใครบอกอะไรมาเลย
เออคือคือ
เอ้า
คือแค่สนับสนุนว่าไปเถอะหนูก็อยากดู
อวยอวย
อยากรู้อยากเห็นอะไรอย่าง
พี่มาบอกหนูก็ไม่รู้แต่หนูอยากเห็นว่าหล่อขนาดไหน
เงี้ย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายก็มีเพื่อนฉันคนหนึ่งแนะนำมา
ครับ
ครับ
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์เวลาเปิดปิดร้าน
อ่า
เวลาว่าเขาก็จะมาเมื่อไหร่
อ๋อเหรอ
น่ากลัวมากเพื่อนฉันคนนั้น
คือตามหาเหมือนตีสิบตามหาแม่เลยนะ
อะไรอย่างนั้นใช่
คือตามหากันขนาดนั้นเลย
หล่อไหมหล่อไหมอยากเห็นมาก
คือหล่อจริงการันตีจริงขนาดนี้อุตส่าห์ไปตามหากันมา วันนี้เราก็เลยเชิญเข้ามาเลย
ครับ
นะฮะอ่ะขอเชิญคุณป๋องเลยแล้วกันครับ
คุณป๋องครับสวัสดีครับ
สาธุประดิษฐ์ยี่สิบห้าครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดี
โอ้หล่อนะ
หล่อฮะเดินมาเป็นปูเลยนะฮะแขนผมไม่ได้เลย
นะฮะเดินงี้เลย
เชิญนั่งเชิญ
นะครับแล้วคือเขาหล่อจริงๆหล่อเนี่ยไม่ใช่แค่เราชมมันเอง
ครับผม
ขนาดทีมงานขึ้นไปบีบเขาเนี่ยยังบอกเลยนึกว่าดารานั่งอยู่ข้างบนนะ
เออ
โอ้แล้วก็เป็นเป็นขวัญใจทีมงานแล้วทุกคนเลยนะในทีมทีวีเนี่ยชอบมาก
แล้วดูกันแล้วดูคนที่เป็นพิธีกรเป็นเป็นดาราจริงๆสิมัน
ขอบขอบคุณมากที่พี่ปาดไปทางนู้น
อย่าไปเทียบอย่าไปเทียบสิปาดไปทางนู้นมันก็ได้
อ่า
นะพี่ก๊อตจิช่วยบอกหน่อยว่าทำไมพี่ถึงภูมิใจกับคุณป๋องมาก
ก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็ไปพอไปเห็นแล้วก็ตอนแรกที่จะเป็นรูปใช่ไหมเป็นรูปเขาแนะนำมาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ตายแล้วเป็นเด็กเก็บร้านหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าเป็นรูปตอนกำลังเก็บร้านอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยโอ๊ยตายไม่ไม่ได้อยากไปเลยอะไรอย่างงี้แต่พอไปถึงแล้วก็โอ้โหตัวจริงก็รู้สึกว่าเป็นเพชรในตมที่เราค้นหามา
แล้วตัวจริงเนี่ยหล่อกว่าในทีวีอีกนะฮะ
ครับผม
หล่อกว่าหล่อกว่า
หล่อล่ำแขนแน่นเลยจริงๆ ถ้าไม่ได้ขายข้าวมันไก่ทำอะไรอยู่ครับพี่
เออเล่นเวทครับ แล้วก็ช่วยงานที่บ้าน
แล้วก็เป็นมือปืนด้วย
โอ้โหมือมือปืนก็หมดไปแต่โทษนะคุณป๋องคุณอายุ สิบแปด
ใช่ครับ
สิบแปด เป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่เองแล้วครับ
เออร้านของคุณพ่อครับ
อ๋อคุณพ่อแต่คุณมาสับไก่ต่อ
เออช่วยเสิร์ฟครับ
แต่คุณบึกบึกมากนะสิบแปดแล้วมันบึกขนาดนี้
ทุกวันนี้สับไก่ไงรู้ไหม
ยังไง
เอาไก่ไว้ตรงกลางแล้วบีบนมอย่างนี้
เปิดเพชรเปิดเพชรเปิด
อันนั้น อันนั้นเขาฆ่าช่วงแบบช่วงฆ่าไก่อะคอนะ
นะ
ไก่
แล้วอยากอยากรู้อยากรู้
ตายหมดแล้ว
feedback หลังจากที่รายการทททไปถ่ายเป็นไงบ้างฮะ
ก็มีลูกค้ามาเยอะขึ้นครับจากรายการเทยเที่ยวไทย
ครับ
อ่าแล้วมีลูกค้ามาแบบขอแบบพี่ขอเสื้อให้หนูดูหน่อยได้
มีไหม
หนูอยากเห็นกล้ามพี่
ไม่มีครับส่วนมากจะมามาขอถ่ายรูปแล้วแอบจับมากกว่า
มี
แอบจับแบบแอบจับสมมติว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นแบบ
เป็นส่วนมากจะเป็นชาวสีม่วง
อ๋อ
ชาวสีม่วง
เป็นตรงคุณป๋อมแปมใช่ไหมแล้วคุณป๋อมแปมถามหน่อยมีแอบจับอะไรแอบรูปคุณไหมฮะตอนถ่ายรายการ
เออมีมีครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ
อะไรยะ
ทำไมทำนิสัยอย่างนี้วะ
เอาอย่างนี้เรา
ทำนิสัยอย่างนี้ทำไมอ่ะ
เรามีหลักฐานมายืนยันว่าพี่ป๋อมแปมเนี่ยไปแอบรูปแอบทำไปขอให้เขาถอดเสื้อยังไง
อ่า
น้องน็อตเคี่ยวให้หมดก่อนได้ไหม
ไก่ไก่เขาเหนียวเอ้ยไก่เขาอร่อยมันแบบ
ไก่อร่อยอร่อย
ลองดูฮะ
นะฮะ
ฉันท้าเธอถอดเสื้อเธอถอดปะ
อ๋อได้ครับ
อุ้ยเธอแล้ว โอ๊ยตายแล้ว แป๊บนึงฉันไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนี้ เป็ดขอทิชชู่ เราซับเหงื่อเมื่อกี้ขึ้นมาข้างบนมันร้อน
คือ
อ่ะพี่แปม
คือพูดจริง
ตลอดเลยแล้วคือตอนพูดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเนื้อรายการด้วย
ๆฮะ
พูดตอนเขาถ่ายเสร็จแล้วด้วยตอนนั้นน่ะ
เห็นไหมว่าฉันไม่ได้ไปแตะแตะต้องตัวอะไรเขาเลย
เป็นความต้องการส่วนตัว
นะ
เออใช่ปะ
แล้วคือดูสายตาพี่มองต่ำด้วยนะดูตอนมองนะพี่มองต่ำเห็นไหมพี่มองต่ำเห็นไหม
มองไล่มองไล่
ของหล่นของหล่น
เออ
เออ
เออของมันหล่นอะไรอย่างนี้
ไม่ คือแบบมันเป็นนิสัยกับแบบความเป็นกระเทยปากไวอ่ะคือเราก็พูดเราก็พูดไปอย่างนั้นพูดไปอย่างนั้นแหละ
อ่า
ไม่ได้คิดว่าจะทำจริงไง
เออ
อ่
แล้วพอบอกว่า
ประเด็นคือมันไม่เคยมีใครทำมา
า
เออแล้วพอบอกว่าได้ครับ
ก่อน
เออ
ก็ถอดออกมาเลย
เหรอแล้วอย่างนี้เคยมีคนที่ไปที่ร้านแล้วอยากให้เราถอดเสื้อไหมพี่มีไหม
ไม่มีครับ
เหรอแล้วถ้าเกิดวันนี้
แล้วมีคนเคยอยากให้ถอดกางเกงไหมคะ
มีไหมมีไหม
อย่าอย่า
ไม่มีครับไม่มี
เออ
มีไหมมีไหม
ไม่มีครับ
วันนี้ขอแบบ สามดี หน่อยได้ไหมผมอยากเห็นหุ่นพี่ได้ไหม
อย่าเห็นกล้ามอย่าเห็นกล้ามอย่า
ได้ไหม
แกเป็นคนรสนิยมประเภทไหนแปลว่าไม่อยากเห็น
แก
ไม่
กล้ามผู้ชายด้วยกัน
คือคือผมมาเห็นกล้ามผู้ชายแบบใหญ่ๆแล้วผมมี inspiration ในการเล่นฟิตเนสไง
เออ
ได้ไหมพี่
หรอแกแกเอา
วันนี้เรา
ไม่ไม่พี่แปลกไม่อยากดูรับหลังเขาบอกผมว่าบอก
แก้วหนังซิกแพค ฉันเห็นฉันเห็นมาหลายรอบแล้ว
เอ้ ยนะได้ไหมได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหมเอา
ทักแพ็กนะครับ
six pack six pack six pack อ่า
เออ วันนี้ถอดเสื้อ
โห
โอ้โห
โหพี่ไหน
อ่ะเปิดขวดเป๊ปซี่สิ
โห โห
นี่นี่ถ้าเอาถอดถึงกล้ามหน้าอกนี่เราจะให้หนีบขวดเป๊ปซี่ด้วยนะฮะ
แล้วยังไง
นะ
หนีบขวดเป๊ปซี่ไว้อย่างนี้
พอแล้วพอแล้วรายการเด็กดูเยอะ
นะเมื่อกี้ถ้าเกิดกินไก่ไก่พุ่งเลยนะเมื่อกี้
เออไก่
เออ
ไก่พุ่ง
ตายเลย
ค่ะแม้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีดีแค่อร่อยอย่างเดียว
ครับร้านข้าวมัน
เออ
อาหารร้านเขาก็อร่อยข้าวมันไก่เขาก็อร่อยเหมือนกันอ่ะชิมเลย
ไก่เขา ผมขอลองชิมได้ไหม ปกติผมเป็นคนไม่ชอบกินกินไก่นะเดี๋ยวผมขอชิมร้านเขาหน่อย
เออ แต่อยากนี่ก็อยากจะรู้ไหมวันนี้เขาเอาไก่สดๆมาด้วยนะไก่ตัวเป็นๆเลยนะตัว
เฮ้ยใช่เหรอไม่เอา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 
อ่า
ตัวเป็นๆมาให้เลยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันนั้นก็เดินมาแล้วนั่น
โอ้ยัง
เอางี้ในระหว่างที่นิกกี้ชิมอยู่ถามพี่ป๋องดีกว่าว่ามีอะไรอยากจะบอกพี่สามเทยไหมฮะหลังจาก
อร่อยอร่อย
อ่า
ที่รายการไปถ่ายแล้ว
ก็ก่อนแรกก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆสาม
ขอบคุณค่
ค่ะค่ะค่ะ
คนนะครับ
ะ
ที่แนะนำผมให้ที่มารายการแล้วครับผม
อ๋อยินดีค่ะไหว้พระเถอะค่ะ
ค่ะ ยังไงเอาดอกมะลิมาไหว้ด้วยนะ
อ่าไม่ใช่วันแม่
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่วันแม่อ๋ออ๋อ
แม่แม่
ดอกเข็มที่เธอวันนี้วัน
อ๋อ
เออวันนี้วันครู
เออวันนี้วันครูดอกเข็มใช่อืม
วันนี้วันครู
นะเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
ให้พี่ฝากร้านหน่อยนะข้าวข้าวมันไก่ของพี่ครับ
จ้ะ อ่ะ
ครับผมร้านข้าวมันไก่อยู่สาธุประดิษฐ์ยี่สิบห้านะครับอยู่หน้าปากซอยนะครับ ยังไง
ติดติดกับป้ายซอยเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มาก
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะจะไป
เออ
คุณคุณ
เสร็จแล้วเหรอ
เปิด
จะขายกี่โมง
ตกใจตกใจ
เปิดปิดเมื่อไหร่เราลงร้านกี่
ร้านเปิดกี่โมงอ่ะ
อ๋อ
พูดเสร็จแล้วเหรอ
โมง
เวลาสองรอบครับรอบเช้ากับรอบเย็นครับรอบเช้าเจ็ดโมงครึ่งครับ
อ่าเช้ากี่โมง
ครับ
ถึงสิบ
ถึง
สิบโมงครึ่งครับ
อ่า
ครับผมแล้วรอบเย็น
แล้วรอบเย็นสี่โมงครึ่งถึงประมาณสองทุ่มครึ่งครับ
อ่
โอ้ปิดเร็วปิด
ครับ
า
โอ้
แล้ว
เร็ว
เปิดเปิดปิดเร็วนะ
แล้วแล้วคุณแล้ว เออแล้วแล้วคุณลงร้านกี่โมงฮะ
ครับผม เออผมออกมาช่วงเย็นครับ
อ่า
อ๋อตอนนี้เป็นช่วงเย็นแล้วเหรอ
เออช่วงเย็นตั้งนานแล้วพี่
โจเขาบอกช่วงนี้ต้องได้ละ
อ้าวเหรอ
ครับผม
ร้านเขาจะมีสองรอบนะเขาจะนั่งตู้สองรอบ
เหรอไม่ไม่เคย เคยแอบไปหาพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งตู้ตั้ง
โอ้ไม่ไม่
เอาไก่ตั้งตู้
ตู้ตั้ง
อ๋อ
ตั้งตู้
ตู้
อ๋อ
เออ
ตั้งตู้สองรอบเออ
ตั้งตู้ไก่ตั้งตู้
อ่
ตู้ไก่เขาตั้งตู้
ไก่
า
สองรอบเช้ากับเย็น
หมายถึงอยู่ในตู้คือไก่
อ่า
เออใช่เออเขาขายไก่ไง
มีใครแอบไปหาพี่ไหมในสามคน
ยังนะครับ
ยังใช่ไหมผม
ยังนะ
ครับผม
ว่าคืนนี้นั่นแหละสาธุยี่สิบห้าเจอแน่
ไม่ได้เจอพวกฉันนะสิเจอชาวรายการนะ
เรียกคุณเบา
อ่
สิ
เออ
เออนะ
า
นะครับชาวรายการก็ไปกันได้
ฮะอ่ะนี่คือ ครับผมนี่คือ พี เอส สาม ของเรานะฮะคุณป๋องร้านข้าวมันไก่
ค่ะ
สาธุประดิษฐ์ยี่สิบห้าเอง
อ่ะ
ค่ะ
รักคุณป๋องก็เชียร์ได้เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับประเด็นโพลของเรานะครับที่สุดของพ่อค้าแซ่บ
อ่า
จากรายการเทยเที่ยวไทยครับ พี เอส หนึ่ง คุณต๋องนะฮะจากร้าน Ristretto นะฮะเสนอโดยคุณกอล์ฟเทยเที่ยว
อ่า
อ่
ไทย
ครับ
ค่ะ
า
ผม พี เอส สอง ของเรานะฮะคุณนิกนะฮะร้านดัคคาบี้นะฮะเสนอโดยพี่ป๋อมแป๋มครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดหล่อนะครับในจอเรานะครับ พี เอส สาม คุณป๋องจากร้านข้าวมันไก่สาธุประดิษฐ์ ยี่สิบห้าเสนอโดยพี่ก๊อตจิเทยเที่ยวไทย
ค่ะ อ่า
นะฮะวิธีการเข้าไปโหวตของเราง่ายมากๆเข้าไปที่แฟนเพจของ Bang Channel นะฮะเข้าไปถึงคลิกไลค์ก่อนเลย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วคุณก็เข้าไปที่รูปของทั้งสาม พี เอสนี้
อืมครับ
ก็กดคอมเมนต์เอาสมมุติว่าชอบพี่ป๋อง
พี เอส สาม
พี เอส สาม พี่ป๋องข้าวมันไก่วงเล็บข้างหลังไม่เอาเนื้อเออไม่เอาหนังอะไรก็ได้
ได้ยังยังไงก็ได้หรือหรือไม่ก็
เอาไม่เอา
เหรอ
พี่ป๋อง พี เอส สาม นมโตจังนะครับผม
เออแล้วก็คอมเมนต์ให้เขาเยอะๆนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผม แล้วก็โหวต
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรายการนี้รายการนี้คนแนะนำเขามีให้รางวัลไหมรายการฉันเขาจะมีให้รางวัลกันเลยนะ
อยากอยากอยากได้
อ่ารับเป๊ปซี่ไปไป
ฮะ
อยากได้รางวัลอะไรล่ะ
ทานฮะ
เป๊ปซี่เหรอ
อยากได้
รับเป๊ปซี่ไป
ได้
อะไรล่ะ
ทานฮะ
ได้ได้เป๊ปซี่ดี
เป๊ปซี่พี่แบบอยากได้รางวัลอะไรจากคุณป๋องหรือเปล่า
อะ
อ่า
ฉันต้องการเอาพิธีกรคนหนึ่งออกจากช่อง
โอ้ยอย่างนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องก็ได้
มาเหรอ
ส่วนฉันต้องการเงิน
โอ้
ชัด
แหม
ชัดชัดชัดดีพี่โอเคโอเค
นะครับเดี๋ยวเราให้สี่คนนี้เคลียร์ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับเทยเที่ยวไทยนะครับพี่ป๋องครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
รับ
ค่
ยังไงรีบโหวตกันแล้วกันนะฮะตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มเลยนะครับผมตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ายังเหลืออีกหนึ่งช่วงก็คือเป๊ปซี่หนึ่งเสียงหนึ่งสองครับ
ับ ครับ
ค่ะ
กำลังชมรายการ Pepsi Poll Me Please อยู่ที่สมุทรปราการค่ะ
Pepsi Poll Me Please. Pepsi Poll Me Please.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องไม้ด้วยนี่คือการทำงานร่วมกันครั้งแรกแบบ
สวัสดีค่ะพี่น็อต ใช่
สองคนแบบนี้นะครับผมอยู่กับพี่น็อตและก็น้องไม้นะฮะในรายการ
อืม
Pepsi Poll Me Please นาทีนี้ต้องโหว
Poll Me Please หน้าที่นี้แป๊บ ถูกต้องค่ะพี่น็อตเจอกับพวกเราค่ะ
ต
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนใจดีค่ะ อย่างเป๊ปซี่นาทีนี้เป๊ปซี่เท่านั้นค่ะ
ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงช่องทางการติดต่อในรายการของเราเนี่ย
อืม
มีเยอะแยะหลากหลายช่องทางเลยใครที่แบบเป็นแบบขานักเลงคีย์บอร์ด
ใช่ นักเล่นคีย์บอร์ด
โซเชียล
เออ
โซเชียลเน็ตเวิร์กทำ ไงน้องไมค์
social network social network ก็ง่ายมาก ๆ ค่ะ สามารถเข้ามากดไลค์ค่ะกับแฟนเพจของพวกเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบงค์แชนแนลที วี ค่ะพี่นอน แล้วก็
ครับ
มาร่วมกันคอมเมนต์นะกับประเด็นวันนี้ขอบอกว่าประเด็นเนี่ยแซ่บมากๆเออ
อ่า อ๋อแซ่บเวอร์แซ่บไม่แพ้พ่อค้าแซ่บเมื่อวานเลย
แซ่บ แซ่บกว่าอยากจะบอก
จริงเหรอเพราะว่าเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม เห็นแล้วก็เลยขอมาจัดเนี่ยแหละ
เออมันต้องอย่างนี้แหละนะฮะรวมไปถึงอีกสองช่องทางนั่นก็คือโทรศัพท์ของเราใครที่อยากจะโทรมาพูดคุยกับพี่น็อตแล้วก็น้องไมค์แบบนี้เบรกสามเราจัดให้
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง โทรเข้ามาเป๊ปซี่หนึ่งเสียงหนึ่งซองได้เหมือนกันครับ
ค่ะ หรือใครค่ะอยากจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายพวกเราหรือว่าฝากคำถามถึงเขาบอกว่าวันนี้เราจะมีแบบว่ามี
จ้า
guest พิเศษในรายการ อยากว่าฝากคำถามถึงเขาสามารถฝากคำถามมาได้ค่ะ
ครับ
สี่สองสี่สองแปดสี่เก้า ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเราจะมาเฉลยผลโหวตของเมื่อวานกันก่อนเมื่อวานเนี่ยน้องไม้ไม่ได้มา
เพราะว่ามันไม่ได้มาพี่น็อต
พี่น็อตจัดกับพี่นิกกี้
แต่ไม่ไม่จำได้ว่า วันที่มันมาจัดวันอังคารเขาบอกว่าวันพุธจะมีพ่อค้าแซ่บใช่ป่ะประเด็นน่ะ
ขอบอกว่าแซ่บมากจริงๆ
จริงเหรอ
เพราะว่าแคนดิเดตที่เข้ามาในรายการของเราเมื่อวานนี้เนี่ยทั้ง
ค่ะ
สาม คนนะฮะแต่ละคนเนี่ยแน่น
อืม
ๆ ทั้งนั้นเลยกับประเด็นที่สุดของพ่อค้าแซ่บจากเทยเที่ยวไทย โอ้โห
อืมมีใครมีใครกันบ้างอะคะพี่น็อต
เมื่อวานเนี่ยคนที่มาได้คือคนเดียวก็คือคุณป๋อง
อ๋อมาคนเดียวเออ
ร้านข้าวมันไก่สาธุ ยี่สิบห้า เขาสับไก่แบบเอาไก่วางไว้ร่องอกนี้น้องไม้แล้วหั่นพับ
อืม เขามาสับในรายการเหรอ
พับ พับ ในรายการเลย
โอ้จริงเหรอ
ไก่ตายดิ้นโอ้โหเลือดไหลเต็มเลย
พี่น็อตมันก็ไม่ใช่เด็กปสองที่จะหลอกได้แล้วนะเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเขาข้าวมันไก่มาให้
นี่เรามาลองทวนแคนดิเดตให้ฟังก่อนเนอะอ่า
ได้ได้ได้
อย่างคนแรกค่ะ พี เอส หนึ่ง ค่ะคุณต๋องจากร้านกาแฟ Riz Cristo ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
ริสเรโต
จากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมาจากใครคะนำเสนอพี่กอล์ฟจากเทยเที่ยวไทย
ครับผม ถูกต้อง นะฮะ นั่นคือร้านแรกร้านที่สองนะฮะ
ค่ะ
พี เอส สอง ก็คือคุณนิกจากร้านอาหารทัคคาบี้นะฮะ ร้านนี้เนี่ยพี่ป๋อมแปมจัดให้
จัดให้ใช่ไหมคะ
ส่งเข้าประกวดเลย และคนสุดท้ายเมื่อกี้พี่น็อตเล่าไปแล้วนั่นคือพี
ค่ะ
เอส สาม นะฮะ คุณป๋องนะฮะจากร้านข้าวมันไก่สาธุ ยี่สิบห้า นำเสนอโดยพี่ก๊อตจินั่นเอง
อยากรู้แล้วว่าใครชนะ
ขอบอกเลยนะฮะว่าคะแนนเมื่อวานนี้เนี่ยคู่ขี้สูสีเบียดกันแบบชนะกัน
สะทั้งสามคนเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสามคนชนะกันไม่ถึง
อือหือ
สิบ คะแนนเลย และผลโหวตเมื่อวานนี้ คนที่ชนะไปได้แก่
ใครอ่ะ
ได้แก่ได้แก่ พี เอส สอง คุณนิกรันทัคควี
อ๋อ ร้านนี้คือร้านอาหารเกาหลีใช่ไหมคะพี่น็อตอืม
ถูกต้องโอ้โห จริงๆเขามีพี่น้องของเขาทั้งสามคน พี่อ๋อมแปมบอกว่าหล่อทั้งสามคน
ไม่ว่าพี่ป๋อมแปมถ้าไม่หล่อพี่ป๋อมแปมก็คงไม่ให้มาเป็นร้านเด็ดหรอกนะอย่างพี่แปมเนี่ยอืม
ถูกต้องไม่ใช่หล่ออย่างเดียว หุ่นนี่แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จริงๆนะ
ล่ำจริงเหรอ
Pepsi Poll Me Please.